ค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพามาทำเต้าส่วนนะคะบอกสูตรเต้าส่วน นี่ค่ะถั่วซีก อันนี้เขาเรียกถั่วซีกนะคะ ถั่วเขียวกระเทาะเปลือก ถั่วซีก นี่ก็เกลือ น้ำตาลมะพร้าว ใช้แป้งเท้านะคะ ใช้แป้งเท้าทำ นี่ค่ะ นี่ก็ถั่วที่นึ่งแล้ว ยายจะสาธิตให้ดูนะคะ แช่ถั่วประมาณสามชั่วโมง สามชั่วโมงเราก็เอามานึ่ง ให้มันได้หน้าตาอย่างนี้ปนเวลานึ่งเราก็แหวกแหวกอย่างนี้นะคะ ให้มันมีรูไอ ร้อนมันก็ขึ้นมาสุก ขนาดนี้สุกกำลังกำลังสวยนะคะกำลังสวย ทำเต้าส่วน ทำขนาดนี้ก็วันนี้ทำเลี้ยงแขก บอกสูตรด้วยเลี้ยงแขกด้วยนะคะ เลี้ยงแขก ก็ขนาดนี้ก็ ประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง น้ำตาลสองกิโลนะคะ น้ำตาลสองกิโล ถั่วสามถุงนี่นี่ ถุงละครึ่งกิโล ใส่น้ำตาล ไม่ใช่มันถึงเลยนี่ <laughs> ไม่ใช่มันเกินเลยนี่ ก็จะบอกสูตรนะคะ แช่ก่อนสามชั่วโมง เอามานึ่ง เอามานึ่ง นึ่งก็ใส่ผ้าขาวบางนี่เลยค่ะ ผ้าขาวบาง ถ้าเราทำสามถุง เราก็ใส่น้ำตาลสองกิโล แป้งเท้าหนึ่งถุง แป้งเท้านี่ก็ ครึ่งกิโลนะคะ ใส่ไปละลายน้ำ เดี๋ยวยายจะตอนทำยายก็จะบอกอีกทีหนึ่งมะพร้าวสักสองลูกให้มันมัน นี่เกลือ เต้าส่วนสูตรคุณยายนะคะ เดี๋ยวคุณยายทำก็จะบอกวิธีทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้บอก แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน ส่วนผสมก่อนว่ามีอะไรบ้าง อย่านึ่งนานนะคะ นึ่งให้มันมันได้ขนาดนี้ เม็ดมันสวยนะคะ เม็ดมันสวย เต้าส่วนมันจะได้ลอยสวยนะคะ อ่าพอก่อน เดี๋ยวก็ต้องทำก่อนค่อยยายก็จะบอก ใส่น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลขาวมันไม่สวย สีมันไม่สวยต้องใส่น้ำตาลทรายแดง ค่ะขั้นตอนนี้ก็ต้ม ต้มน้ำตาลนะคะคุณยายต้มน้ำตาลใส่ใบเตยใบเตยก็ เอามาสักสามใบก็มัดอย่างนี้นะคะ มัดใส่ให้มันหอมนะคะไม่ต้องเอาไปตำนะคะใบเตย นี่น้ำตาลสองกิโล ก็น้ำครึ่งหม้อนะคะ หม้อเบอร์สามสิบสองนะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะผสม เอาแป้งเท้ามาใส่ การต้มน้ำตาลก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็เกลือนะคะ เกลือใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะเคี่ยวน้ำตาลก่อนให้มันละลายให้มันหอม อย่าเพิ่งใส่ถั่วถั่วต้มไว้แล้ว ต่อไป ขั้นตอนคุณยายก็กรองแป้งนะคะ ใช้น้ำเปล่าละลายแป้งกรองไว้ก่อน ขั้นตอนง่ายๆนะคะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีตอนนี้คุณยายแจกสูตรค่ะ แป้งเท้าหลังจากเอามากรองแล้วคุณยายก็จะเอาไปใส่นะคะ ใส่กับน้ำตาลเดี๋ยวคุณยายจะเอาไปเทใส่กับน้ำตาลที่ต้ม เคี่ยวน้ำตาลต้มน้ำตาลแล้ว นี่ค่ะ ทำง่ายๆคุณยายทำขายไม่ต้อง อะไรมากมายสูตรคุณยายทำง่ายขายดี อร่อย เท แป้งใส่แล้วก็เคี้ยว ให้แป้งมันสุกกับน้ำตาลนะคะ หลังจากที่ต้มถั่วถั่วก็นึ่งไว้แล้ว นึ่งไว้แล้วเก็บไว้แล้ว ถ้าน้ำตาลทรายแดงก็สีจะเป็นอย่างนี้ ใส่ ถั่วเหลืองไปก็จะสวย คนแก่แม่ค้าเก่านะคะคนแก่แม่ค้าเก่าแจกสูตรเต้าส่วนนะคะ ทำกินก็ได้ทำขายก็รวยนะคะ ทำกินก็ได้ทำขายก็รวย อาชีพนะคะไม่ต้องซื้อสูตรไม่ต้องซื้อสูตร ค่ะนี่นะคะขั้นตอนการทำเต้าส่วน ต่อไปคุณยายก็จะเอาถั่วที่ นึ่งเอาไว้ มาเทผสมกับน้ำตาลนะคะ ผสมกับน้ำตาลที่เชื่อมแล้วก็ที่ใส่แป้งเสร็จแล้ว ใส่แป้งเท้านะคะ อืม คุณยายก็จะเอามาไม่ต้อง ทำยุ่งยากอะไรทำง่ายๆจะได้ขายคล่อง เต้าส่วนคุณคุณสูตรคุณยายนะคะ ผสมแป้ง แป้งกับน้ำตาลเราเชื่อมก่อน ไม่ใช่เชื่อมนะเราเอามาคั่วมาต้มให้มันหอมให้มันเข้ากันใส่ใบเตย ใส่แป้งเท้า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ค่ะนี่เลยหน้าตาเต้าส่วนสูตรคุณยายนะคะ สูตรเงินแสนสูตรเงินล้านถ้าเราขยันเอาไปทำ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี นี่ ถั่วกิโลครึ่งน้ำตาลสองกิโล ใส่ถั่วกิโลครึ่งน้ำตาลสองกิโล แล้วก็แป้งเท้า ครึ่งกิโล เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สูตรคุณยายนะคะ ได้หนึ่งหม้อเบอร์สามสิบสอง เกือบเต็มเกือบเต็มหนึ่งหม้อเบอร์สามสิบสอง ขายก็ได้เป็นพันนะคะนี่ถ้าขาย ขายได้เป็นพันนะคะกำไร เอาไปใส่ปลาท่องโก เสร็จแล้วนะคะเต้าส่วนสูตรคุณยายแจกสูตรนะคะคุณยายแจกสูตร คนแก่แม่ค้าเก่าแจกสูตรเต้าส่วนค่ะ ค่ะนี่ก็ ขั้นตอนต่อไปก็ทำกะทินะคะกะทิเต้าส่วน เปิดไฟอ่อนๆเอามา เอามาทำให้มัน เข้ากันนะคะใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะใส่เกลือ แล้วก็นี่ก็แป้งข้าวเจ้า ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ขนาดนี้ก็ใส่ประมาณนี้ถ้าทำเยอะกว่านี้ก็ใส่เยอะแล้วก็ชิมดู เราก็เอามาตั้งไฟอ่อนๆ คั่วให้สีมันสวย ถ้าเราทำแต่หัวกะทิเปล่าๆ เวลาตักไปมันไม่เข้ากันนะคะ น้ำมันจะอยู่ชั้นล่างกะทิมันจะอยู่ชั้นบนแต่ถ้าเราเอามา ตั้งไฟอ่อนๆแล้วก็ คนให้มันเข้ากัน น้ำกะทิก็จะสวยเวลาตักขาย